ต่อนะต่อเลย
อย่าโวยวาย
ใจเย็นๆนะจ๊ะ วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกจริง
อ๋อเฉยๆ
โอ้ตกลงไปเต้นแล้ว
เมื่อกี้เฉยๆใช่ไหมคะโอ้โหแต่สนุกจะขนาดไหนเนี่ย <laughs> วันนี้ยาวๆกันไปเลยนะคะ
ยาวเลยยาวเลยฮะ
อยู่กันยันเที่ยงคืน
ว่าไงจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอดูเอวพี่ชายหน่อยแล้ว โอ้เอวดีกว่าแดนเซอร์อีก
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์
เพลงนี้มอบให้แก่คนรวยนะคะ
มีกระตังดูท่าทางสง่าจะมองซ้ายมองขวาจะมองหน้ามองหลังจะพูดจาพาทีไว้ช่างมีเสน่ห์จะรูปหล่อขี้เหร่ก็ถูกสเปคฉันจังไม่ต้องดูโง่เฮงก็รู้พี่เจ๋งดวงแก้วจะน่าเล็งอยู่แล้วนั่นนึกก็แปลกเสียจังแปลกเสียยิ่ง แม้มันแปลกจริงๆชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ มีกระตังเขาว่าช่างใจดีอยากกระซิบกระซีเป็นแฟนพี่สักครั้งหากพี่เกิดพอใจว่างฉันไปซบอกจะนั่งเกาะนอนกกก็บอกให้รู้ให้ฟังอยากจะคอยรับใช้อยากจะไปเป็นเด็กอ้อจะนั่งนอนชอนแล้วฉันก็ยอมทุกทางยอมทุกสิ่ง เพราะฉันชอบจริงๆชอบคนมีตังค์
ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงอะชอบคนมีตังค์มีตังค์ไหมไม่รู้เป็นยังไงโอ้ยไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงอะชอบคนมีตังค์ เฮ้ เฮ้เฮ้ คนมีกันตังเขาว่าช่างใจดีอยากกระซิกกระซีเป็นแฟนพี่สักครั้งถ้าพี่เกิดพอใจ
เอาว่างฉันไปซบอกจะนั่งกอดนอนกกก็บอกให้รู้ให้ฟัง ไม่รู้เงาแห้งก็รู้พี่เจงดวงแก้วฉันนั่นเล็งอยู่แล้วนึกกับแปลกเสียจัง ยอมทุกสิ่ง ชอบจริงๆชอบคนมีตัง
ไม่รู้เป็นยังไง
ยังไงจ๊ะ
ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ แก๊งข้างหน้ามีตังค์มีตังค์ทุกคนเลยนะ ชอบมากนะคะชอบมาก <laughs> ชอบมากค่ะ
อะไรนักหนาเนี่ยฮะ ปัดโถ แหมวันนี้สนุกจริงๆเลย มา ผู้ชายในฝันสักหน่อยนะจ๊ะ แต่สาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
ใช่เปล่า
เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
จริงเหรอ
พาไปเที่ยวดูหนัง
โอ้โห
พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ในชี
จริงเหรอ หูให้ตั้งหลายคนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นมาเสียดี แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
แม่เสียดายจริงๆเลย
เสียดาย
เสียดายอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้สักดอกเลย
เออนั่นน่ะสิ ผู้ชายในฝันอยู่ไหนอะเนี่ย ดีค่ะไม่ถึงก็โชว์
<laughs>
ทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออดโต คำสนอมากมีฝันว่าอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปักอมุกหนักหนุกหนักพอหนักเข้าที่ ตกใจตื่นมาเสียที แม่ เสียดายจัง
เขาขอเอวหน่อย พี่ปุย
เสียดายจัง
พี่ปุยโชว์ให้เขารู้ไปเลยว่าเรามีเอว
เฮ้ย
เร็ว
นี่นี่
พูดเรื่องนี้
นี่ไงคะเขาโชว์ให้ดูแล้ว
ส่งมาเต้แทนตัวแทน
ต้นฉบับ ตีห้าไม่ถึงก็โจ ทบทวนเรื่องฟังฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่
ตี เขียนบ่ออกออสอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หลุดลงปับอามุบมับมุบมับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียดี แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง เสียดายจัง
ต่อกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนวันนี้ยังเป็นเพลงเร็วๆอยู่นะ
สนุกกันต่อนะคะ เพลงอะไรเนี่ย
ไม่เหนื่อยไม่หยุด
อยู่ด้วยกันครับ อันนี้เรายาวไปอยู่แล้ว เที่ยงคืนอะเที่ยงคืนสบายพ่ออีกรอบอะช้าหน่อยเพราะว่าลินเล่าอยู่ครับ